เลี้ยงง่ายๆ แล้วก็อดทนค่ะ สูงกว่ายายปิ๋วตัวเล็กนิดเดียวค่ะ นี่ราชาบอนสีนะคะ เจ้าคุณไกลเซอร์ก้านกระดูกแดงมากซึ่งเขาก็จะกระจายบางใบเป็นสีชมพูทั้งใบเลยค่ะ แต่ว่าถ้าไกลเซอร์นี่เขาจะเป็นปื้นขาวๆสลับ เขียวๆนะคะ แต่เดนมาร์กนี่บางครั้งชมพูทั้งใบเลยค่ะเพื่อนๆ จะสวยมากเดี๋ยวถ่ายให้ดูระยะไกล ก้านกระดูกแดงมากค่ะ แบบนี้คือไกลเซอร์นะคะ ก้านกระดูกแดงๆให้สวยงาม ยายแนะนำเลยนะคะ บอนบ้านๆค่ะ อดทนและแข็งแรง ยุบแล้วก็งอกใหม่แถมใบโตกว่าเดิมอีกค่ะ อันนี้ทับทิมสยาม ค่ะ อันนี้คือบอนบ้านๆนะคะ ถ้าเราคิดจะ เลี้ยงบอนเพื่อไว้แต่งสวนนะคะ ยายขอแนะนำเลยค่ะ บอนค่ะ อันนี้คือบอนบ้านๆนะคะ ถ้าเราคิดจะ เลี้ยงบอนเพื่อไว้แต่งสวนนะคะ ยายขอแนะนำเลยค่ะ บอนทับทิมสยามกำลังงอกค่ะ เขากำลังงอกยังกัดสีไม่สวยนะคะ ค่ะ มาตรงนี้ โอเค ตรงนี้ เจ้าคุณเดนมาร์กค่ะก้านกระดูกแดงมากค่ะ แบบนี้คือไกลเซอร์นะคะ ก้านกระดูกแดงๆลูกไม้ป่าก้านดำแต่สวยงามค่ะ ใบใหญ่มากดูมือยายปิ๋วนะคะ เทียบได้เลยค่ะค่ะ ใบเขาใหญ่ใหญ่จริงๆค่ะใหญ่มากก้านกระดูกแดงมากค่ะ แบบนี้คือไกลเซอร์นะคะ ก้านกระดูกแดงๆสวัสดีค่ะยายปิ๋วค่ะ พาเพื่อนๆมาชมบอนหลังได้รับน้ำฝนนะคะ สดชื่น สดชื่น ดูช้างเหลืองนะคะ ใบเหลืองสวยมากสูงกว่ายายปิ๋วตัวเล็กนิดเดียวค่ะ นี่ราชาบอนสีนะคะ เจ้าคุณ ไกลเซอร์ก้านกระดูกแดงมาก ใบเหลืองสวยมาก ชะล้างฝุ่นไปนะคะ ใบเหลืองสวยมากค่ะ ดำๆนี่แบ็คโคลอนนะคะ แบ็คโคลอน ต้องถ่ายระยะไกลใบเหลืองสวยมาก ชะล้างฝุ่นไปนะคะ ใบเหลืองสวยมากค่ะ ดำๆนี่แบ็คโคลอนนะคะ แบ็คโคลอน ต้องถ่ายระยะไกลพอเขางอกมาใหม่ ก็จะสวยงามแบบนี้แหละค่ะ ขอบคุณนะคะที่มาชมบอนสีสวยๆกับยายบอนบ้านๆค่ะ เดนมาร์กจะต่างกับไกรซือค่อนข้างชัดค่ะ เพราะว่า กระดูกเขาจะออกชมพูค่ะ ชมพูจะไม่ออกแดงมากเหมือนไกรซือนะคะ แล้วก็ปื้นบ้านค่ะ บอนบ้านจะแข็งแรงนะคะ แข็งแรงสู้แดดสู้ฝนนะคะ เวลาที่ เอ่อเขายุบก็ปล่อยเขาไว้นะคะ นี่คือเดนมาร์กค่ะ เดนมาร์กค่ะ บอนบ้านๆนะคะ เลี้ยงง่าย ยุบแล้วก็งอกใหม่ค่ะ นี่ใบก็ใหญ่เหมือนกัน ทับทิมสยามกำลังงอกค่ะ เขากำลังงอกยังกัดสีไม่สวยนะคะ ค่ะ มาตรงนี้ โอเค ตรงนี้ เจ้าคุณเดนมาร์ก เห็นกระดูกไหมคะ กระดูกแดงเลยค่ะ แต่ ต้นสีดำนะคะ ค่ะนี่เขาก็มีหลากหลายสีของเขานะคะ ลูกไม้ป่าก้านดำค่ะก้านกระดูกแดงมากค่ะ แบบนี้คือไกลเซอร์นะคะ ก้านกระดูกแดงๆค่ะ อันนี้คือบอนบ้านๆนะคะ ถ้าเราคิดจะ เลี้ยงบอนเพื่อไว้แต่งสวนนะคะ ยายขอแนะนำเลยค่ะ บอนบ้านจะดำค่ะ ก้านเขาจะดำเพื่อนเห็นก้านไหมคะ ก้านจะดำเขาเรียกว่า ผีเสื้อนะคะ ผีเสื้อชมพู ผีเสื้อชมพูค่ะ สวยค่ะขึ้นเขาก็จะกระจายบางใบเป็นสีชมพูทั้งใบเลยค่ะ แต่ว่าถ้าให้สวยงามยายแนะนำเลยนะคะ บอนบ้านๆค่ะ อดทนและแข็งแรง ยุบแล้วก็งอกใหม่แถมใบโตกว่าเดิมอีกค่ะ อันนี้ทับทิมสยามถางเดียวกันไว้นะคะ ลูกไม้ป่าก้านดำแต่ละใบเขาก็มีเอกลักษณ์สวยของเขานะคะ แต่จุดเด่นคือกระดูกแดง แล้วก็ก้านบ้านค่ะบอนบ้านจะแข็งแรงนะคะ แข็งแรงสู้แดดสู้ฝนนะคะ เวลาที่ เขายุบก็ปล่อยเขาไว้ค่ะ เดนมาร์กจะต่างกับไกรซือค่อนข้างชัดค่ะ เพราะว่า กระดูกเขาจะออกชมพูค่ะ ชมพูจะไม่ออกแดงมากเหมือนไกรซือนะคะ แล้วก็เปื้อนจะดำค่ะ ก้านเขาจะดำ เพื่อนเห็นก้านไหมคะ ก้านจะดำ เขาเรียกว่าใบใหญ่มากนะคะ แล้วทำให้สวนสวยด้วยนะคะ ลูกไม้ป่าก้านดำนี่ค่ะ สวยจริงๆค่ะ งอกมาใหม่แต่ละใบสีแจ่มชัดกระดูกแดง แต่ละใบใหญ่มากค่ะ ใหญ่กว่าหน้ายายอีกนะคะ นี่ม่านางพิมพ์ค่ะ ม่านางพิมพ์ ขึ้น กับ ลูกไม้ป่าก้านดำ คือยายใส่กระใบใหญ่มากนะคะ แล้วทำให้สวนสวยด้วยนะคะ ลูกไม้ป่าก้านดำนี่ค่ะ สวยจริงๆค่ะ งอกมาใหม่แต่ละใบสีแจ่มชัดกระดูกแดง ให้สวยงาม ยายแนะนำเลยนะคะ บอนบ้านๆค่ะ อดทนและแข็งแรง ยุบแล้วก็งอกใหม่แถมใบโตกว่าเดิมอีกค่ะ อันนี้ทับทิมสยามค่ะ เดนมาร์กจะต่างกับไกรซือค่อนข้างชัดค่ะ เพราะว่า กระดูกเขาจะออกชมพูค่ะ ชมพูจะไม่ออกแดงมากเหมือนไกรซือนะคะ แล้วก็ปื้นเลี้ยงง่ายๆ แล้วก็อดทนค่ะ ไกรซือนี่เขาจะเป็นปื้นขาวๆสลับ เขียวๆนะคะ แต่เดนมาร์กนี่บางครั้งชมพูทั้งใบเลยค่ะเพื่อนๆ จะสวยมากเดี๋ยวถ่ายให้ดูระยะไกลค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าใบเขาใหญ่จริงค่ะ แล้วแบล็คสมชื่อเลยนะคะ ดำปีเลยค่ะ ดำปีเลยค่ะ ใบใหญ่มาก ต้นสูงกว่ายายปิ๋วอีกค่ะนะคะ นี่คือเดนมาร์กค่ะ เดนมาร์กค่ะ บอนบ้านๆนะคะ เลี้ยงง่าย ยุบแล้วก็งอกใหม่ค่ะ นี่ใบก็ใหญ่เหมือนกันถางเดียวกันไว้นะคะ ลูกไม้ป่าก้านดำแต่ละใบเขาก็มีเอกลักษณ์สวยของเขานะคะ แต่จุดเด่นคือกระดูกแดง แล้วก็ก้านเห็นกระดูกไหมคะกระดูกแดงเลยค่ะแต่ ต้นสีดำนะคะ ค่ะนี่เขาก็มีหลากหลายสีของเขานะคะลูกไม้ป่าก้านดำค่ะเห็นกระดูกไหมคะกระดูกแดงเลยค่ะแต่ ต้นสีดำนะคะ ค่ะนี่เขาก็มีหลากหลายสีของเขานะคะลูกไม้ป่าก้านดำค่ะก้านกระดูกแดงมากค่ะแบบนี้คือไกลเซอร์นะคะก้านกระดูกแดงๆซึ่งเขาก็จะกระจายบางใบเป็นสีชมพูทั้งใบเลยค่ะแต่ว่าถ้าค่ะเพื่อนๆเพราะว่าใบเขาใหญ่จริงค่ะแล้วแบล็คสมชื่อเลยนะคะดำปีเลยค่ะดำปีเลยค่ะใบใหญ่มากต้นสูงกว่ายายปิ๋วอีกค่ะแบบนี้ไกลเซอร์ค่ะข้างในนู้นไกลเซอร์ค่ะไกลเซอร์นะคะก้านกระดูกแดงสวยค่ะเป็นบอนบ้านๆนะคะถ้าเราคิดจะซื้อบอนเพื่อไปแต่งสวนบ้านค่ะบอนบ้านจะแข็งแรงนะคะแข็งแรงสู้แดดสู้ฝนนะคะเวลาที่ เอ่อเขายุบก็ปล่อยเขาไว้ถางเดียวกันไว้นะคะลูกไม้ป่าก้านดำแต่ละใบเขาก็มีเอกลักษณ์สวยของเขานะคะแต่จุดเด่นคือกระดูกแดง แล้วก็ก้านถางเดียวกันไว้นะคะลูกไม้ป่าก้านดำแต่ละใบเขาก็มีเอกลักษณ์สวยของเขานะคะแต่จุดเด่นคือกระดูกแดง แล้วก็ก้าไกลซือนี่เขาจะเป็นปื้นขาวๆสลับ เขียวๆนะคะ แต่เดนมาร์กนี่บางครั้งชมพูทั้งใบเลยค่ะเพื่อนๆจะสวยมากเดี๋ยวถ่ายให้ดูระยะไกลนะคะนี่คือเดนมาร์กค่ะเดนมาร์กค่ะบอนบ้านๆนะคะเลี้ยงง่ายยุบแล้วก็งอกใหม่ค่ะนี่ใบก็ใหญ่เหมือนกันนะคะนี่คือเดนมาร์กค่ะเดนมาร์กค่ะบอนบ้านๆนะคะเลี้ยงง่ายยุบแล้วก็งอกใหม่ค่ะนี่ใบก็ใหญ่เหมือนกันสวัสดีค่ะยายปิ๋วค่ะพาเพื่อนๆมาชมบอนหลังได้รับน้ำฝนนะคะสดชื่นสดชื่นดูช้างเหลืองนะคะใบเหลืองสวยมากไกลซือนี่เขาจะเป็นปื้นขาวๆสลับ เขียวๆนะคะ แต่เดนมาร์กนี่บางครั้งชมพูทั้งใบเลยค่ะเพื่อนๆจะสวยมากเดี๋ยวถ่ายให้ดูระยะไกลเลี้ยงง่ายๆแล้วก็อดทนค่ะ สูงกว่ายายปิ๋วตัวเล็กนิดเดียวค่ะ นี่ราชาบอนสีนะคะ เจ้าคุณ ไกลเซอร์ก้านกระดูกแดงมากค่ะเดนมาร์กจะต่างกับไกลเซอร์ค่อนข้างชัดค่ะเพราะว่า กระดูกเขาจะออกชมพูค่ะชมพูจะไม่ออกแดงมากเหมือนไกลเซอร์นะคะแล้วก็ปื้นสูงกว่ายายปิ๋วตัวเล็กนิดเดียวค่ะ นี่ราชาบอนสีนะคะ เจ้าคุณ ไกลเซอร์ก้านกระดูกแดงมากก้านกระดูกแดงมากค่ะแบบนี้คือไกลเซอร์นะคะก้านกระดูกแดงๆนะคะนี่คือเดนมาร์กค่ะเดนมาร์กค่ะบอนบ้านๆนะคะเลี้ยงง่ายยุบแล้วก็งอกใหม่ค่ะ นี่ใบก็ใหญ่เหมือนกันก้านจะดำค่ะก้านเขาจะดำเพื่อนเห็นก้านไหมคะก้านจะดำเขาเรียกว่าให้สวยงามยายแนะนำเลยนะคะบอนบ้านๆค่ะอดทนและแข็งแรงยุบแล้วก็งอกใหม่แถมใบโตกว่าเดิมอีกค่ะอันนี้ทับทิมสยามพอเขางอกมาใหม่ก็จะสวยงามแบบนี้แหละค่ะขอบคุณนะคะที่มาชมบอนสีสวยๆกับยายบอนบ้านๆนะคะนี่คือเดนมาร์กค่ะเดนมาร์กค่ะบอนบ้านๆนะคะเลี้ยงง่ายยุบแล้วก็งอกใหม่ค่ะนี่ใบก็ใหญ่เหมือนกันเลี้ยงง่ายๆแล้วก็อดทนค่ะพอเขางอกมาใหม่ก็จะสวยงามแบบนี้แหละค่ะขอบคุณนะคะที่มาชมบอนสีสวยๆกับยายบอนบ้านๆถางเดียวกันไว้นะคะลูกไม้ป่าก้านดำแต่ละใบเขาก็มีเอกลักษณ์สวยของเขานะคะแต่จุดเด่นคือกระดูกแดงแล้วก็ก้าเดนมาร์กจะต่างกับไกรซือค่อนข้างชัดค่ะเพราะว่ากระดูกเขาจะออกชมพูค่ะชมพูจะไม่ออกแดงมากเหมือนไกรซือนะคะแล้วก็ปื้บ้านค่ะบอนบ้านจะแข็งแรงนะคะแข็งแรงสู้แดดสู้ฝนนะคะเวลาที่ เอ่อเขายุบก็ปล่อยเขาไว้เลี้ยงง่ายๆแล้วก็อด